สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเอามาเป็นตัวเลือกใส่รถโตโยต้าอินโนวาต่อจากคลิปเมื่อกี้แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Camry Acv70 ตัวขอบ17นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าแนะนำนะครับหรือลูกค้าชอบนะครับเอาไปใส่เราต้องบอกแบบนี้ว่าลูกค้าชอบเอาไปใส่นะครับกับรถโตโยต้า5รูมาตรฐานทุกคันนะครับผมแนะนำเลยนะล้อตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานได้หมดของโตโยต้านะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับดูหลังล้อนะตัวนี้ผม turn ล้อแท้มานะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับสวยงามชัดเจน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะครับสินค้ามีบริการของเก่าเรารับ turn ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ